สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะ
Okay.
วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ Sport 88S ให้คุณได้มากกว่า ให้โชค 2 ต่อร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลมากมายตลอดทั้งเดือน รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท รางวัลใหญ่ iPhone 13 Pro เลยนะจ๊ะ ดูรายละเอียดและเงื่อนไขกิจกรรมได้ที่ @sport88s ที่นี่ที่เดียว Line @sport88s ตี 2:45 นาทีนะพวกแกนะ อภิมหึมามหาอำนาจหน่วยจักรวาลนะครับ
<laughs>
เลิเวอร์พูลโอ้โหชื่อฉายายาวเหลือเกิน เปิดแอนฟิลด์พบกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะ โดยลิเวอร์พูลเยือนคล็อป5เกมล่าสุดฟอร์มโคตรดีเลยพวกแก ชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครนะ ต่างกันราวฟ้ากับเหวกับของเลสเตอร์ ที่มีเบรนแดนโรเจอร์สอดีตกุนซือหงแดงทำงานอยู่กดดันมาก ตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งที่โดนปลดนะ 5 เกมล่าสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 แล้วฟอร์มไม่ดีเลย แถม head to head เนี่ยก็เป็นรองหงแดงลิเวอร์พูลด้วย 5 เกมล่าสุดที่เจอกันเจ๊ดำไปค้นมาเนี่ยเลสเตอร์ชนะ 2ลิเวอร์พูลชนะไป 3 ไม่เสมอกันนะจาก 5 นัดล่าสุดนะอ่ะดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามมาหน่อยนะจ๊ะลิเวอร์พูลนี้เหมือนเดิมชุดใหญ่ใส่เต็มแน่นอนนะ ประตูอลิซงเบเกอร์แนวรับมีเทรนต์มีร็อบโบมีฟันไดมีเชลมาติปเนาะตรงกลางเนี่ยจะได้เฮนเดอร์สันฟาบินโยแล้วก็เจ้าหนูฮาวิเอเลียตพร้อมแล้ว 3 ตัวรุกดิโก้โชตาโรเบโตฟิมิโนและบังโมยักษ์หน้าพร้อมลุยเช่นเดียวกันนะกลับจากแอฟคอนมานี่จะมาปล่อยพลังใส่เลสเตอร์แน่ๆเลยดูทรงแล้วนะ
Okay.
ส่วนจิ้งจอกสยามเนี่ยประตูใช้แคสเปอร์ชไมเคิลเนาะแนวรับมีริคาโดเปเรราเจมส์จัสตินดานิเอลามาตี้แล้วก็ชากราโซยุนชู ตรงกลางนี่ยูริเตเลมันวินเฟรดเอนดีดีเคียนันดิวบิรีสฮอลนะดาวรุ่งเนาะข้างบนเนี่ยนะจะใช้ทางด้านของแพทสันดาก้าแล้วก็คาเลชิอีเฮียนาโชเป็นตัวหลักแล้วก็มีเจมส์แมดิสันอีกคนหนึ่งที่ลุ้นลงเป็น playmaker ด้วยเนาะคู่นี้หงแดงบังคับชนะเนี่ยนะพวกแกจะโอเคเนี่ยต้องยิง 2 ลูกขึ้นไป
Okay.
1 ลูกเนี่ยพวกแกไม่โอเคนะเว้ย ที่นำดูแล้วลิเวอร์พูลมันเหนือกว่าเลสเตอร์ชัดเจนแต่แอบคิดว่าแบรนแดนโรเจอร์สมันต้องกระตุ้นและมันน่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลที่ดีๆอยู่บ้างแหละนะแม้จะเปลี่ยนเป็นยุคคล็อปแล้วก็ตามเนี่ย โอกาสที่บุกมาแพ้มีสูงแต่มองว่าไม่น่าแพ้ถึง2ลูกอ่ะลิเวอร์พูลก็อาจจะแบบเล่นแบบ safe safe ตัวกรอบๆอะไรเงี้ยลงเยอะๆก็อาจจะแบบ1ประตูพอไหมอะไรแบบนี้เนาะเพราะนั้นวันนี้เลสเตอร์ซิตี้โอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำแล้วก็ใน TikTok ฝากด้วยนะจ๊ะเจ๊ดำ Official Follow กันได้เลยเนาะเอาเหมือนเดิมนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกค่ำคืนกันแล้วกันโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า